ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็มีกิจกรรม ที่เกี่ยวข้องกันในเทศกาล ตักบาตรเทโว ก็ถือว่าเป็น วันสำคัญวันหนึ่ง ในเรื่องพวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ ทั้งหลายก็มี สาระต่างๆที่เราก็มีโอกาสนัดหมายกัน ไปทำภารกิจต่างๆนะครับก็เรื่องกิจกรรมนั่นเอง ทีนี้ สิ่งที่หวนกลับมาน้อมดูตัวเองกัน ผู้พูดเองก็เป็นเรื่องที่จะต้องน้อมสัจธรรมสม่ำเสมอมา ว่าชีวิตของเราช่าง ผ่านกาลเวลามาหนึ่งปี อีกหนึ่งครั้งนะครับก็วันออกพรรษาแล้วก็มาวันตักบาตรเทโวเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เรารู้สึกขึ้นมาว่า ถ้าเราประมาทชีวิต เราก็จะไม่มีการ แก้ไขจิตใจแก้ไขการกระทำตัวเรา ด้วยเหตุอย่างนี้จึงมีคำเตือนตัวเองเสมอว่า เราจะ ไม่ประมาทด้วยเหตุประการอะไรบ้าง ในหน้าที่ต่างๆที่เราใช้ชีวิตในสังคม ต่างๆกัน นะครับเราจะไปรวมตัวกันณสถานที่การเจริญกุศลกันณเทศกาลต่างๆอย่างนี้ ซึ่งผู้พูดเองก็มีโอกาสเป็นตัวกลางของสังคมกลุ่มหนึ่ง ก็จะต้องประสานกันระหว่างภายนอกภายใน ก็มีคู่คนสังคมที่เกี่ยวข้องกัน ก็จะ เข้ามาใน บ้านสวนเรือนธรรมของเราก็ดี และส่วนที่เราจะต้องดำเนินไปสู่ภารกิจในการกุศลณวันนี้ ก็ดีใช่ไหมฮะ แต่ด้วยเหตุดังกล่าวทำให้ จังหวะจะโคน ในการที่เราใช้ชีวิต นั้นก็ไม่ได้หมายถึงว่าเรา จะต้องเดินไปตามระบบที่เคยเป็น ก็สิ่งเหล่านี้นะครับก็ทำให้เราดูจิตดูใจตัวเอง ว่าสภาพใจของเราเองนั้น มีความรู้สึกปฏิฆะรำคาญ หรือมีความรู้สึก ยินดีหรือไม่ ในสิ่งที่เป็นแบบนั้น สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าการเรียนรู้จิตใจ เรียนรู้การกระทำทางกายของเรา ก็ทำให้เห็นว่าการที่เราไม่ได้ลื่นไหลหรือไปเส้นทางที่วางไว้ ตั้งแต่วันวาน ก็ทำให้เราได้น้อมดูว่าทุกอย่างนั้นเป็นสภาวะแห่งธรรม ก็เป็นเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะฉะนั้นความไม่เที่ยงก็ดี หรือการที่เรามีความวาดหวังว่าจะไปเจริญกุศลต่างๆกัน ในเทศกาลต่างๆก็มีกิจกรรม ที่เราจะต้องให้ความสำคัญเสมอ ก็เรื่อง การสะสมไปด้วย สละการเกื้อกูลการเจริญกุศลรักษาศีล พร้อมทั้งมีการ ปรึกษาหารือกันในเรื่อง การประพฤติปฏิบัติอย่างไร นะครับให้เกิดการถ่ายถอนสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นไป นะครับจะเห็นว่าวันนี้ก็ได้มี ผู้ที่ฝึกอบรมนี่นะครับ มาแลกเปลี่ยนกันในเรื่องกำลังใจ ก็ส่ง สาระมาให้เราได้รู้ว่าการที่สร้างความขยันหมั่นเพียร ในการเจริญภาวนาเนี่ยนะครับ อันนี้ต้องคุยเป็นแนวว่าไม่ทุกคนแต่ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำการเรียนรู้แล้วก็มี การแก้ไขกัน ฐานะที่เราต้องใช้ชีวิตในกระแสโลก ก็คือเรื่องการครองเรือนด้วยการประกอบอาชีพการต้องดูแลสิ่งรอบข้าง ก็มีเรื่องต้อง บีบคั้นนะครับ พอบีบคั้นเนี่ยก็ต้องอาศัยสิ่งที่ เป็นการประพฤติปฏิบัติยามเช้ายามเย็น ก็หมายถึงต้องมีการ สวดมนต์ภาวนานะครับ ก็ทำไปเนี่ยสืบเนื่องมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เท่าที่ได้ยินได้ฟัง ปรากฏว่าจุดหนึ่งนะครับถึงปัจจุบันที่อาการเกิดก็หมายถึงว่า เมื่อภาวนาเนี่ยเริ่มนั่งสมาธิภาวนา จิตใจก็ไปลื้ออดีตซึ่งเคยทำอะไรไว้ ก็จะมุ่งหน้าไปสู่ เขาเรียกนิมิตขึ้นมาหรือรับรู้ขึ้นมา ว่าอดีตนั้นเคยทำถึงโน้นตรงนี้ข้างค้างอะไรหรือ กระทบกระทั่งอะไรก็ตามเนี่ยก็จะลื้อขึ้นมา ระยะนี้ทุกครั้งก็จะเป็นอย่างนั้นเป็นประจำก็ทำให้ถอนออกจากการภาวนานะครับ สิ่งเหล่านี้เองนะครับทำให้ มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนวิธีการ ในการที่เราจะแก้ไขเรื่องราวของการทำความสงบ และเราก็ไประลึกสิ่งที่เป็นอดีตซึ่งผ่านมาแล้ว ไม่ ซึ่งจริงแล้วเจ้าตัวเนี่ยผู้ปฏิบัติเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะทำไม เราทำไมถึงปฏิบัติไปแล้วอย่างนี้ และทำไมถึงตกต่ำลงไป หรือเหตุการณ์นี้มันเลื่อนอดีตมาทำไมนะครับ แทนที่จะให้ใจของเรานั้นเกิดความสงบเป็นกลางเนี่ยนะครับ แต่ไม่สงบ นะครับพอ พอรวมนั่งสมาธิปั๊บจิตก็จะรวมไปเส้นทางนั้น ในความเห็นของตัวผู้พูดเองนั้นก็ อธิบายความว่า ถ้าหากว่าเรา อาจจะให้เข้าสู่ความเป็นปกตินั้นเราจะต้องรู้สึก กับสิ่งที่เราเป็นตามความจริงนะครับไม่ได้ ตั้งหน้าตั้งตา แต่จะภาวนาอย่างเดียวนะครับ เราจะต้อง รู้สึกกับการที่เราได้เป็นณขณะนั้นด้วย นะยืนเดินนั่งนอนเนี่ยนะครับ เราต้องรู้สึกขึ้นมาว่าในขณะที่เกิดอย่างนี้ เรารู้สึกตัวว่าเรานั้นกำลังทำอะไรหรือไม่ ก็ควรจะต้องกลับมาให้รู้สึกตัวเสียก่อน นะครับถ้าเรารู้สึกตัวไปแล้ว รู้ว่าเรานั้นกำลังนั่งเรานั้นกำลังหายใจ เรากำลังอยู่กับปัจจุบันการต่างๆที่เราเห็นรูปร่างกายของเรา อยู่ในท่า เป็นปกติณขณะนี้ แล้วก็รู้ว่าเราก็มี เห็นสภาพการหายใจของเราด้วย เห็นสภาพความร้อนความเย็นต่างๆในผิวสัมผัสของเราด้วย รู้เราก็รู้ว่าเราก็หลับตาอยู่นะครับ วิธีการก็พูดจากันในลักษณะแบบนี้นะครับให้อยู่กับปัจจุบันการ ถ้าเราไป ไม่แก้ไขก็ทำให้เรารู้สึก เขาเรียกห่อเหี่ยวเหมือนกัน เพราะเราต้องการให้เกิดความสงบ แต่ การกระทำถึงจุดนี้ก็ไม่สงบให้เราต้องสงบเสียแล้ว ก็เลยต้องหาวิธีการทางหนึ่งในการที่จะสู่การแก้ไขด้วย เพราะฉะนั้น เทศกาลต่างๆเนี่ยจะเป็นเทศกาลวันพระเทศกาล เอ่อเข้าพรรษาออกพรรษาวันวิสาขะอะไรก็ดี เหล่านี้เป็นกิจกรรมที่เราต้องมาประชุมกันแล้วก็มาปรึกษาหารือกัน ในฐานะที่เราเป็นพุทธบริษัทสี่เนี่ยนะครับ มีความจำเป็นมากที่จะต้องแลกเปลี่ยน วิธีการแก่กันและกันเนี่ย ถ้าเราไม่สนใจไม่คิดจะแก้ไข ก็ทำให้เรา มี มีความเบื่อหน่ายที่จะประพฤติปฏิบัติ เหตุที่เบื่อหน่ายก็เพราะว่าทำไปแล้ว แทนที่จะให้สงบ กลายเป็นไม่สงบนั่นเองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผู้พูดเองก็บอกว่าการที่เราฝึกฝนอบรมตัวเอง สิ่งที่จะต้องเป็นไปเนี่ยก็มีทั้งตัวข้างหน้าข้างหลังนั่นเอง เมื่อสภาพจิตใจของเราเนี่ยมีการรวบรวม เป็นสภาพสมาธิ วิถีของคนแต่ละคนที่ปฏิบัติไปแล้วก็จะทำให้เกิด มีความรู้พิเศษกันนะครับ อย่างรู้อดีตอย่างรู้อนาคตอย่างนี้นะครับทำให้ เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราแก้ไขกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา ต้องประพฤติปฏิบัติกันเป้าหมายที่สุดนั้น เราจะต้องมีสติมีปัญญา เห็นสภาพตัวตนของเราซึ่งจะประกอบไปด้วย กายก็ดีใจก็ดี เพราะฉะนั้นทำให้เราจะต้องมา มาตักเตือนตัวเราเองนะครับ ว่าเราจะใช้ชีวิตกันด้วยความไม่ประมาท ถ้าเราไม่ประมาท อย่างไรก็ตามเนี่ย มีการศึกษาเรื่องกายเรื่องใจเรื่องความไม่เที่ยงต่างๆนี่นะครับ เราก็จะตรวจสอบอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นที่เราได้ตรวจสอบ ตัวเองอยู่บ่อยๆก็ทำให้เรามีสติ หนาแน่นขึ้น ทำให้เรามีสติและสมาธิที่กระทำนั้น อยู่ในสภาวะเนื้อเดียวกันหรือใกล้เคียงกันสูงต่ำไม่มากกว่ากัน ก็เป็นผลอย่างหนึ่งนะครับทำให้ เราไม่รู้สึกหรือผู้ฟังผู้แลกเปลี่ยน ก็หาวิธีการแก้ไขในทางหนึ่งทางหนึ่งด้วย นะครับเพราะถ้าเราไม่แก้ไขเนี่ยเราจะเกิดความเบื่อหน่ายนะครับเบื่อหน่ายที่ทำไปแล้วทำไมไม่เจริญขึ้น และคิดว่าตกต่ำลงไปนะครับ ก็ขอให้กำลังใจกันในเรื่องการเรียนรู้และกระทำด้วยความไม่ประมาท นะครับวันนี้ก็จะมีนะฮะหมู่คณะเราไป เคลื่อนไหวไปทำการกุศลกันไปทอดพระกฐินบ้าง ไป ตักบาตรเทโวกันบ้างนะครับ แล้วก็ไปเยี่ยม ผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์กันบ้าง เหล่านี้แหละครับที่เราต้องสั่งสมกัน ทำให้เรานั้นเกาะอยู่กับกุศลจิตนั่นเอง การเกาะติดเนี่ยกุศลเอาไว้เนี่ยก็จะทำให้เรา ไม่แวะไปสู่เรียกความ ตกต่ำเศร้าหมองความที่เป็นอกุศลต่างๆจะไม่ไปจับจ้วงล่วงเกินออกนอกตัวเราเองนะครับเพราะว่า พอพูดจากันเนี่ยก็จะเห็นกันเหมือนกันว่าการที่สู่การแก้ไขก็ทำให้ เบาสบายขึ้นนะครับ แต่ถามว่าแก้ได้หรือยังอันนี้ต้องเป็นผู้ผู้ที่เกิดปัญหาต้องแก้ไขเอง นะครับทำให้ มีโอกาสที่จะแก้ไขแล้วก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลย ทอดทิ้งหน้าที่แห่งความเป็นจริงไปนะครับ หน้าที่ความเป็นจริงเนี่ยเป็นเรื่องที่เรา จะต้องนำมาพิจารณาแล้วก็พูดจากันอยู่บ่อยๆนะครับก็มีโอกาสต่อนะวันนี้ก็ คณะก็มีโอกาสน้อม นำพาไปนะครับไปกราบพระไปสวดมนต์กันไปพิจารณาธรรมกัน นะวัดอ่านเนี่ยนะครับวันนี้ ก็ถือว่าเป็นบุญและวาสนาทีเดียว เนื่องจากเทศกาลนะ วัน ออกพรรษาวันแรกเนี่ยนะครับ หลังจากตักบาตรเทโวไปแล้วเราก็มีโอกาส ไประลึกกัน ไประลึกถึงคุณงามความดีกัน และเราก็ไปเจริญกุศลนะครับ พิจารณาความไม่เที่ยงต่างๆที่ ผู้พูดเองนั้นเคย วนเวียนไปมาหาสู่ นะครับหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เล่าสู่กันฟังว่า เส้นทางการจราจร ตั้งแต่อดีตสมัย สามสี่สิบปี สี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเดินทางกันไม่ใช่ สะดวกสบายเหมือนสมัยนี้ นะครับขับรถไปก็ถนนก็เป็นดินมั่งลูกรังบ้างสมัยก่อน พอเทศกาลหน้าน้ำอย่างแบบนี้น้ำจะท่วม น้ำท่วมก็ต้องหาเรือจ้างเรือไปนะประวานเขาไปส่งไป สักการะเสร็จก็กลับแบบนี้เขาเรียกว่าการสัญจรไปมาโบราณโบราณนั้น ทำให้เราตื่นตาตื่นใจเหมือนกันนะครับ แต่ปัจจุบันไม่มีเพราะว่าเขาปรับปรุงพัฒนาการ ไปสวยสดงดงามก็ไม่ต่างอะไรกันในเมือง กันเท่าไหร่นักนะครับ ใช่ไหมแต่สิ่งที่อัศจรรย์ ตัวผู้พูดเองนั้นก็ได้มีโอกาส สืบเนื่องมาตลอดในเรื่องการไปมหาสู่ วัดอานเนี่ยนะครับวัดหลวงพ่อจันทรังสีเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันใน เทศกาล ออกพรรษาปีนี้ ใช่ไหมก็ได้โอกาสเจริญกุศลกัน เก็บเล็กผสมน้อยนะครับการที่เราจะให้ เรามีกำลัง ในเรื่องสั่งสมไปด้วยบุญก็ดี บารมีก็ดีเนี่ย เชื่อมั่นเหลือเกินถ้าหากว่าเรา จะต้องมีการดับมีการจุติหรือมีการเกิดมาใหม่ ถ้าเรามีความสุขมีความระลึกเส้นทางของชีวิตเรา นะก็คือการพิจารณาธรรมไปด้วย ก็ทำให้เกิดเหตุผลอันยิ่งใหญ่ในเรื่อง การพิจารณาธรรมในเรื่องแบบนี้ ในเรื่องการกุศลนั้นเราจะเห็นว่า ใจก็มีการ ฟูขึ้น เมื่อใจฟูขึ้นก็นั่นหมายถึงว่า ถ้าเรารู้หมายถึงว่าเรามีสตินะฮะรู้สภาพใจ ถ้าบังเอิญไม่รู้สภาพใจแต่ก็ปลดทิ้งไปเสียก่อน มันก็ทำให้เรา ไม่รู้ไม่เข้าใจต่อไปนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเอ๊ะสภาพจิตใจของคนผู้ปฏิบัติเนี่ย เราจะเรียนรู้กันได้ยังไงใช่ไหม แต่ถ้าหากว่าเราเจอสภาพเนี่ย เข้ามาฉับพลันทันด่วน เป็นเรื่องราวอย่างนี้เราต้องดูใจเราก่อนว่าใจเราสะเทือนไหม วิตกอะไรหรือเปล่า นะเพราะนั้น เราต้องมาเล่าสู่กันฟังเสมอว่า เอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย เราจะต้องเก็บ นะครับ เก็บสภาพอะไรที่มันจะสามารถครอบครองไว้ ในจิตสำนึกของเราได้นี่นะครับ จากประสบการณ์ก็จะเล่าสู่กันฟังว่า คนเราถ้าหากว่ามีการน้อมดูสัจธรรมเสมอว่าชีวิตคนชีวิตสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายในโลก ย่อมไม่แน่นอนย่อมแปรปรวน เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา และเราก็ไม่สามารถจะกำหนดได้เหมือนกันว่าชีวิตนั้นจะต้อง อมตะถาวรยืนยาวเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นด้วยความไม่ประมาท ก็ทำให้เราต้องมาน้อมสู่การพิจารณา ความเป็นความตาย อยู่เป็นเนืองๆนะครับ แต่เราพิจารณาเป็นเนืองๆเนี่ยทำให้เราถ่ายถอน สิ่งที่เป็นของเราเหมือนกัน แต่ก็ใช้เวลานานนะฮะเพราะว่า บางอย่างรถ อะไรที่มันของใหญ่โตเนี่ยมันก็ต้องมีการ น้อมสู่การพิจารณาช้าๆนะครับ เพื่อจะให้รู้ว่าเราเนี่ยมีสติแล้วสามารถเห็นสภาวะ ของการเปลี่ยนแปลงทางใจนะครับ นะจะเห็นว่าถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา ต้องมีการพัฒนาการ แล้วก็มีการแก้ไขซึ่งกันและกัน นะถ้าหากว่าเรามี เรื่องราวค้างๆเราก็ใช้วิธีการดังกล่าว แต่เราจะต้องไม่ละเมิดกันนะครับเรื่อง หนุ่มสาวหญิงชายคนเฒ่าคนแก่อะไรก็ตามต้องไม่ละเมิดกัน ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันก็ทำให้ มีวิธีการในการแก้ไข กันอย่างได้แน่นอนเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้น เรามีโอกาสนะครับได้มาพูดจากันบ้างมา เสวนากันบ้างนี่นะครับ ก็ทำให้เราเติมไปด้วยปัญญาต่างๆนะครับวันนี้ก็ได้มีกิจกรรมแล้วเราก็เคลื่อนไหวออก จากพื้นที่นี่นะครับ ก็มีการพูดจากันเรื่องตำนาน เรื่องการแก้ไขเรื่องการกระทำ ต่างๆนานาอย่างนี้นะครับ จะเล่าสู่กันฟังว่าชีวิตพวกเรา การที่เราใช้ชีวิตตามปกติประจำวัน เราก็ต้องสำนึกเสมอว่าเรานั้นจะไม่เป็นผู้ประมาท ในชีวิตเรานะครับ กิจการต่างๆถ้าหากว่าเรามีโอกาสแล้วเราก็จะสมาทานเสมอ ว่าเราต้องการให้ เรียนรู้เรื่องสัจธรรม ตามความเป็นจริง แล้วก็มีเขาเรียก ครูบาอาจารย์เนี่ย ที่ดูแลณปัจจุบันเนี่ยก็จะมี หลายท่านทีเดียว แต่การที่ดูแลเนี่ยก็ต้องมีขอบเขตเหมือนกัน และเด็กๆเล็กๆเนี่ยไปเล่น นะออกกำลังกายเล่นกีฬา บางทีก็ต้องอยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ก็เป็นเครื่องตักเตือนกัน เพราะเรื่องอย่างนี้ไม่แน่นอนนะครับ ด้วยความซนก็ดีด้วยความอยากรู้อยากเห็นก็ดี ก็ทำให้เกิดการผิดพลาดบกพร่องกันนะครับ เราต้องมาเตือนกันเองนะครับแล้วก็น้อมที่จะให้รู้ว่า ชีวิตเนี่ย ต้องมี การใช้ชีวิตร่วมกันแล้วก็ต้องไม่ประมาทกันด้วย นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่องทางโอกาสที่งดงาม นะครับ การที่เราได้มีโอกาสไปกราบพระนั้น หมายถึงเราไประลึกคุณของท่าน นะครับ การที่เราไปนอบน้อมสวดมนต์ภาวนา นั่นหมายถึงเราระลึกในพระธรรมคำสอน เพื่อจะนำไปสู่การประพฤติปฏิบัติกัน เห็นไหม เมื่อเราเรียนรู้หรือฟังธรรมหรืออ่านมาก็ตามเนี่ย เราก็ต้องทำนะครับ ทำตามนั้นคือภาวนาบ้างเจริญสติปัฏฐานบ้าง พร้อมทั้งอ่านเป็นวิชาการบ้าง ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีและงดงาม เพราะการที่เรา จะชี้ช่องทางในการประพฤติปฏิบัติไปทั้งหมดนั้น ไม่ใช่ของง่ายๆนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ ต้อง มีความชำนาญในการที่จะพิจารณา ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เราจะเบิกบานหรือไม่ เราจะใช้ชีวิตอย่างมีสติแบบไหน นะครับ อย่างสมมติเราทำอาหาร เราก็ต้องดูเหมือนกันนะครับ ว่าเอ๊ะพืชผักเครื่องปรุงเครื่องเคียงเนี่ยมันถูกต้องกันหรือเปล่า นะอันนี้เป็นผัก ร้อนผักเย็นเนี่ยเราก็พิจารณาไปด้วยนะครับ ก็ทำให้เรานั้นมีคุณประโยชน์ต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเดินทางมากนะครับ ก็ล้าๆนิดๆนะครับ ก็เลยต้องขอ น้อมนำนะฮะคุณงามความดี ของพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายให้พวกเรา พุทธบริษัทสี่นั้นจงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ